สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าก็พาลงมาดูงานสวนของป้าลุงอีกนะคะ ตั้งแต่เช้ามาแล้วคุณลุงก็มาตัดหญ้าทางฝั่งโน้น ตัดแต่งกิ่งของอ่าต้นไม้ชาดัดนะคะ แล้วก็ทีนี้คุณลุงก็จะมาตัดหญ้าฝั่งนี้นะคะ ตัดหญ้าแล้วก็กว่าจะได้ตัดหญ้าก็ต้องเก็บเอากิ่งแห้งออกไปก่อนเนาะ โอ้ นี่กิ่งแห้งห้อยย้อยลงมา ที่เอาถึงคุณลุงก็ดึงออกนะคะ น่าน ว้าว คือต้นเศรษฐีวินสันใหญ่ อืม นะคะ ที่เอาออกได้ที่มัน เอ่อ ยื่นมือขึ้นไปถึงคุณลุงก็ดึงออก ไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ย รกจริงๆนู่น อยู่บนต้น อะไรอะ ลืมไปละ ลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ คุณลุงตัดครั้งหนึ่งแล้วนะ สองต้นนี้ ตัดปลายลิ้นจี่ลงมา แล้วนี่มันก็เกิดนะคะ เกิดยอดออกมาจากที่เราตัดออกก็เลยไม่สูงเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป อืม แล้วก็พยายามที่จะเอาออก อ่า คุณลุง อันไหนที่มันอยู่สูงก็จะเฝ้าไปยื้อเอา เออ เก็บเอาตั้งแต่มันร่วงลงมานี่ก่อนค่ะ อันข้างบนเราจะต้องมีเครื่องมือช่วยนะคะ นู่นมันมีเยอะ เอ้า ป้าก็เดินไปตรงนี้ก็ยาก โอ้ย มีอะไรกีดขวางเยอะแยะ อืม ตอนนี้ยังไม่ได้ ป้ายังไม่ได้อยู่ในชุดลุยงานนะคะ ตอนนี้ ยังทำงานเอกสารอยู่นะคะ ยังดูงานเอกสารอยู่กับพี่ปอยนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้แต่งชุดลงลุยสวนละวันนี้ อืม สิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย และบางทีนะ ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ดูคุณลุง ต้องเก็บออกไปกองพะเนินเทินทึกอยู่ตรงนั้น กว่าจะได้ตัดหญ้าเนาะ ที่รกๆเนี่ย เราก็ต้องมาเก็บกวาดแล้วก็มาล้าง ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน กว่าสวนจะสวยงามได้ กว่าจะสะอาดสวยงามกลับมา อันนี้ใบใหม่ใช่ไหมคุณลุงที่ซื้อมา ใบมีดตัดหญ้านะคะ มีทั้งใบใหม่ที่เป็นเลื่อยวงเดือนด้วย ไหมทอง อีหลาติลูก จัดการพญามารหน่อย ติ อีหยาติจัดการพญามารหน่อยให้ได้ เอ้ย เก่งเก่งเก่งแต่ยายห่วงห่วง เวลาที่เขาไปสู้กับงูพิษนี่ยายห่วงมากเลยนะ แต่ธรรมชาติของเขาสัญชาตญาณ ยิ่งสมายยิ่งเป็นนักล่า แต่เราปล่อยออกมาไม่ได้ เพราะว่าเขาดื้อ เขาออกไปเล่นข้างนอก แล้วก็ชอบไปไกลๆแล้วห่วงนะคะ ห่วงสมายมากเลย ใช่ไหมสมาย แกว่งตูดแกว่งตูดแกว่งหางอยู่ทางนู้น น้องสมายก็น่ารัก โอ้โห ว่าพี่น้องว่าป้าลุงจะสามารถ จัดการกับความรกนี้ได้เร็วแค่ไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่าเรายังต้องทำงานไปด้วยนะคะ เออ ก็เคลียร์ไปด้วย พอฝนไม่หล่นจากฟ้าก็รีบแวบๆลงมาทำ เพราะว่ามันยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ สองสามวันก่อนนู่นนะมันยังตกอยู่เลย แต่เราช้าไม่ได้นะคะ วันเวลาไม่คอยเรานะคะ เราก็ต้องรีบทำก่อนที่จะมีงานด่วนเยอะแยะมากมายเข้ามาอีกนะคะ มันมีมาอยู่แล้วล่ะงาน เราก็ต้องแบ่งเวลามาทำตรงนี้ด้วย ไม่งั้นก็ เอ่อ ไม่ได้ทำนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราไม่ได้ทำมันก็จะรกรุงรังแบบนี้ดีด้วยที่มี พี่น้องมาช่วยกันตัดหญ้าที่รกมากๆที่ยาวๆที่ป้าลงคลิปให้ดูเมื่อก่อนนี้แหละนะคะ ก็ ช่วยแบ่งเบา คุณลุงไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าสวนข้างในนี้ โอ้โห มัน มันต้องใช้เวลาค่อยๆทำนะคะ ต้องใช้เวลา นี่แหละเราก็ทำเช้าเย็น ตอนเช้าตอนเย็นแวบมาทำนี่แหละ เราไม่มีเวลาที่จะมาทำทั้งวัน พอที่จะชวนพี่น้องมาช่วยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ เราก็ต้อง เอ่อ ทำเองนะคะ เช้าเย็น ถ้ามีเวลาให้พี่น้องมาช่วยเป็นทั้งวันแบบนี้มันก็จะ จะได้เยอะ จะ จะเร็วขึ้นอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาทำเช่นนั้นได้นะคะ ก็เลยต้องทำเอง วันนี้แหละสวนนี้จะสวยนะคะ หลังจากที่คุณลุงเก็บเอา กิ่งไม้ออกไปกองกองกองตรงนั้นแล้ว เราคุณลุงก็จะตัดหญ้าคราวนี้ พอคุณลุงตัดหญ้าเสร็จ เราก็จะมาเก็บมาเล็ม ดึงหญ้าออกจากแบบนี้นะคะ ที่มันไม่สามารถเข้ามาตัดได้นี้เราก็จะเล็ม จะเก็บออก ศาลาเอาไว้ก่อน สุดท้าย เราก็จะต้องมาทำความสะอาดศาลาให้มันน่าอยู่น่านั่ง ไม่ใช่กองพะเนินเทินทึกแบบนี้นะคะ นั่นน่ะ คุณลุงจะเริ่มตัดหญ้าแล้วนะคะ อืม ก็จะสวนนี้ก็จะสะอาดลง แล้วเราก็จะเคลียร์สวน อ่า คุณลุงสตาร์ทและเครื่องตัดหญ้าแล้วมันจะมีเสียงดัง เออ เดี๋ยวเราก็ โอ้โห ดูสิเนี่ย ที่คุณลุงเก็บออกมามันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย กองอยู่นี่นะคะพี่น้อง คุณลุงเมื่อเช้านี่ชนป้าย โอ้กองพะเนินเทินทึกนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ เราก็ต้องเคลียร์เก็บออกไปที่สวนข้างนอกนะคะ อืม คืองาน งานเยอะมาก คือมันเยอะจริงๆนะคะ อ่า คือก็ต้องตัดหญ้า เสียงเครื่องตัดหญ้าดัง ก็จะหนวกหูหน่อย แล้วทีนี้นี่แหละ สวนนี้คุณลุงก็ต้องมาตัดเหมือนกัน ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็งามเนาะ พ่อเปียก ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทำไมป้าลุงทิ้งกันไม่ได้ เพราะว่าเราเผชิญ เอ่อ เราสู้มาด้วยกันนะคะ เราสู้มาด้วยกันตั้งมากมายในชีวิต เอ่อ เราดิ้นรนที่จะทำสร้างบ้านกระท่อมหลังนี้ เพื่อที่เราจะได้อยู่อาศัยในวัยชราที่มัน เอ่อ พอมีที่ซุกหัวนอน แล้วเราก็ปลูกดอกไม้สวยๆเอาไว้ เนี่ย เมื่อวานนี้ป้าก็เก็บ กับวันก่อนนู้นนะคะ เก็บปุ๋ยได้เยอะ อันนี้คือปุ๋ยใบไม้แห้งนะคะ เดี๋ยวพอมันเปื่อยยุ่ยแล้วไส้เดือนทำให้เราเป็นปุ๋ยแล้ว ก็จะเอาไป ตรงนี้ป้ายังไม่ได้มาล้างเลยนะคะ ตรงนี้ยังไม่ล้างที่ย้ายกระถางต้นไม้ โอ้โห นี่มามาดูทางนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำ มัน มันไม่ใช่น้อยนะคะ ความสะอาดหน้าบ้านหลังนี้ก็อะไรค่อยว่ากันอีกที อันนี้ต้นผักกระเฉดน้ำ เดี๋ยวจะต้องเอาลงไปไว้ที่บ่อข้างล่างนะคะ นี่ป้าก็ย้ายกระถาง มาไว้ใต้ร่มเงาแล้ว เดี๋ยวจะโดนแดดเยอะเกินไปเนาะ หน้า หน้าแล้งแล้วนะคะ โห นี่คือหลังจากที่เราทำความสะอาดพื้นล่างเสร็จแล้วงานต่อไป ก็คือตัดแต่งกิ่งโมกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะตัดแต่งแต่งกิ่งโมกได้ดูสิพี่น้อง นี่ป้าต้องมาเก็บ อันนี้อีกนะคะ กว่าที่เราจะตัดแต่งกิ่งโมกได้ดูสิคะเนี่ย ป้าติโถมันก็จะต้องเอารกๆเหล่านี้ออกนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เล่าสู่กันฟังนะคะว่าป้าลุงยังทำงานสวนเยอะอยู่จ้า